แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นเอ่ออะไรนะ ผมอ่านก่อนนะครับ PFLUEGER SUPREME นะครับ PFLUEGER SUPREME รูปทรงใจคล้ายกับตัวมีกล่อง เมื่อมีกล่องที่ผมลงไปแล้วนะฮะ มันมีตัวหนึ่งที่เป็นแบบมีกล่องด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีกล่องแล้วนะครับ เห็นไหม knob จริงๆเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งตัวเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียม เฟืองคิดว่าน่าจะเป็นทองเหลืองนะ ผมไม่ได้เปิดดูนะครับ ให้ดูดีไซน์นะครับ ตัวนี้เป็นรอกเก่า เก่าจริงๆนะ ผมดูก่อนนะครับ มันน่าจะมีบอกอยู่ เป็นรอก Made in ยู เอส เอ นะครับ ส่วนปีที่ผลิตเนี่ยผมไม่มั่นใจนะ น่าจะเป็นปี อ่า ตัวมีกล่องมันหนึ่งห้าเจ็ดสามนะครับ มันก็น่าจะไม่ต่างกันมากนะครับผม อ่า ด้านนี้จะเป็นคลิกเสียงนะครับ กดลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นนะครับ ฝั่งนี้เป็นมือหมุนจะไม่มีเบรกนะครับ จะมีตัวปรับคอน spool นะครับ สองข้างซ้ายขวา ปรับคอน spool ได้สองข้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับหน่วงนะครับ หน่วงเวลาปล่อยสายอย่างเงี้ยนะฮะ ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านบนนะ แล้วก็สวิตช์ตรงนี้ไว้หยอดน้ำมันนะครับ ก็เวลาใช้งานก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะมีรูอยู่นะครับ รูตรงนี้ก็จะมองเข้าไปก็จะเห็นฟันเฟืองด้านในนะครับ ที่ไว้ขับ ไว้ขับแกน spool นะฮะ ก็หยอดน้ำมันเสร็จแล้วเราก็ปิดลงไปนะครับ กดลงแบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ รอกไม่มีเบรกนะครับ เวลาจะเบรกก็ใช้นิ้วกด spool ไว้นะครับ เวลาตีก็ใช้มือซ้ายตีนะครับ มือขวาไม่ได้เดี๋ยวไปโดนมันจะไม่ออกนะครับ ก็โยนโยนนะครับ โยนสายออกไปนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เวลาตีง่ายมากนะครับ หมุนลื่นรอกใช้งานได้ปกติครับผม เป็นรอกเก่านะครับ วินเทจแนวสะสมเนี่ยจัดไปเลยครับผม สวยๆนะ นานๆจะจะได้มาทีนึงนะครับผม ให้ดูลาย รอยริ้วรอยริ้วรอยมีนะครับริ้วรอยมี แต่แต่โดยรวมแล้วก็คือว่ายังสวยอยู่